สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาหาปลานะครับ วันว่างๆ มาชมบรรยากาศรอบนอกนะครับ รอบหาปลา คอยชมผลงานด้วยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักกินข้าวเที่ยงนะครับ ก็เผาปลานะครับ เดี๋ยวลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าคอยดูผลงาน อีกรอบสุดท้ายนะครับ เราก็ได้ปลามาเผานะครับ สามตัว รอเบิ่งรอบแลงนะครับ ว่าสิได้บ่ มาชมบรรยากาศนะครับ หาปลา น้ำสะอาดน้ำกว้างนะครับ ปลาก็หลาย แต่ว่าบ่ได้ ผลงานมื้อนี้ ได้ปลาไปสู่เมีย ได้กับไปกินแลง <laughs> เพราะเมียบ่ด่า ผลงานที่ได้วันนี้ เป็นไง ฝีมือเปล่า
บ่